สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า หน่วย โลกสวยด้วยมือเรา ห้องเรียนอนุบาล สามทับสาม โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง
สวัสดีค่ะผู้ปกครองนะคะแล้วก็เด็กๆทุกๆคนค่ะคุณครูนะคะนางสาวนฤมลนิรันดร์เรืองค่ะหรือคุณครูตนนะคะประจำชั้นอนุบาล สามทับสาม ค่ะสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะเด็กๆสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนเรื่องโลกสวยด้วยมือเรานะคะโลกของเรานะคะประกอบไปด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆเลยทั้งสิ่งแวดล้อมนะคะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะอย่างเช่นแม่น้ำภูเขาป่าลำธารนะคะทะเลสัตว์นะคะหรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะทั้งทางวัตถุนะคะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ทีวีนะคะและทางสังคมนะคะอย่างเช่นการศึกษาความเชื่อศาสนาค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะเรียนกันทั้งหมดห้าหัวข้อด้วยกันค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับฟังหัวข้อต่างๆเลยค่ะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมค่ะ หัวข้อที่สองนะคะการดูแลสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ หัวข้อที่สามนะคะ การดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ หัวข้อที่สี่นะคะความแตกต่างของสิ่งแวดล้อมนะคะ หัวข้อที่ห้าค่ะประโยชน์และโทษของสิ่งแวดล้อมนะคะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปรับความรู้กันนะคะเดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันก่อนนะคะเด็กๆคำคล้องจอง ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติของไทยมีมากหลาย น้ำกรวดหินดินทรายหลากหลายเหลือ ถ้าเราใช้ไม่ประหยัดไม่จุนเจือ เราคงไม่มีเหลือใช้อีกเลย เด็กๆคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเราไปรับความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่องแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้ความหมายของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ เด็กๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะ ว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ ทางธรรมชาติได้แก่อะไรบ้าง และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ได้แก่อะไรบ้างค่ะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็ได้แก่อย่างเช่นนะคะ ดิน อากาศ น้ำ และสัตว์ต่างๆนะคะ ส่วนอันที่สองนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็คือเพื่อความสะดวกสบายนะคะ และความต้องการของมนุษย์นั่นเองนะคะ ก็ได้แก่อย่างเช่น บ้าน รถยนต์ ถนนนะคะ หัวข้อต่อไปนะคะก็คือการดูแลสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะเด็กๆ เราจะไม่ตัดไม้ทำลายป่า เราจะไม่ฆ่าสัตว์นะคะ เราจะไม่เผาป่าค่ะ แต่ว่าเรานะคะจะช่วยกันดูแลต้นไม้และช่วยปลูกต้นไม้กันเยอะๆนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็คือเพื่อความสะดวกสบายนะคะ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆใช้ของนะคะ เด็กๆจะต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ และใช้อย่างคุณค่าที่สุดนะคะ อย่าทำลาย เราต้องช่วยกันบำรุงรักษาให้สิ่งของนั้นนะคะ ยืนอยู่คู่กับเราไปนานๆค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้ความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือสามารถหายใจเองได้ รับประทานอาหารเองได้นะคะ เคลื่อนที่ได้ ขับถ่ายได้ และสามารถเจริญเติบโตเองได้ค่ะ ส่วนความแตกต่างของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ลักษณะของสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ก็คือสิ่งนั้นนะคะ ไม่สามารถหายใจได้ เคลื่อนไหวได้ ขับถ่ายได้ ซึ่งจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตทุกอย่างเลยนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะจะเป็นประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆ สิ่งแวดล้อมนะคะมีประโยชน์มากมายเลย ถ้าเป็นสัตว์นะคะก็จะสามารถใช้แรงงานได้นะคะ และถ้าเป็นป่านะคะก็สามารถเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าค่ะ และให้ความสวยงาม ให้ความร่มรื่นนะคะ แก่เราและสัตว์ป่าค่ะ ต่อไปเรามาดูโทษของสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะคะ เด็กๆ โทษของสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ การเกิดฝนตกค่ะ ถ้าฝนตกหนักมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ เด็กๆ ทำให้บ้านเรือนเสียหายนะคะ สัตว์ป่าบางชนิดนะคะ ต้องพัดไปกับน้ำนะคะ อากาศค่ะ อย่างเช่นนะคะ อากาศร้อนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เราป่วยได้นะคะ เด็กๆ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะ เด็กๆก็ได้รับความรู้แล้วนะคะ ว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ คืออะไร สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นคืออะไรนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมช่วยกันดูแลอนุรักษ์รักษานะคะ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ให้อยู่คู่กับเราไปนานๆนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูต้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ